เมื่อสื่อต่างชาติทำสกู๊ปข่าวเขาพระวิหารกับความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรงานนี้ทำชาวเขมรออกมาตีฆ้องร้องป่าว บอกเขาพระวิหารไม่ใช่ของไทย แต่ว่าเป็นของเขมร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ ปราสาทเขาพระวิหารนะครับ เป็นปราสาทที่มีทางขึ้นอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษลักษณะบางส่วนนะครับ มีความคล้ายคลึงกับพระวิหารของปราสาทนครวัด ส่วนรูปรอยแกะสลักบนปราสาทนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นศาสนสถานของศาสนาฮินดู มีพระศิวะเป็นเทพสูงสุดของศาสนา เชื่อกันว่าสร้างขึ้นเพื่อถวายพระศิวะนะครับ ที่ทรงประทับบนยอดเขาไกรลาสสำหรับเขาพระวิหารนะครับนำมาซึ่งข้อขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งเรื่องราวความขัดแย้งดังกล่าวนะครับ ฝังรากลึกมาจนถึงปัจจุบัน แล้วเรื่องของความขัดแย้งที่มาจากเขาพระวิหารนะครับ สื่อต่างชาติก็ได้ทำสกู๊ปเรื่องนี้ โดยสื่อนะครับได้กล่าวว่า ปราสาทพระวิหารเป็นสถานที่ที่นำมาซึ่งข้อพิพาทระหว่างกัมพูชาและไทย ซึ่งปัญหามีความซับซ้อนจากปัจจัยทางประวัติศาสตร์ กฎหมาย และการเมือง ที่เกี่ยวข้องกับมรดกทางศาสนาและวัฒนธรรม วัดโบราณแห่งนี้ตั้งอยู่บนยอดเขา และเป็นจุดศูนย์กลางของความขัดแย้ง ตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อการตีความสนธิสัญญาชายแดนที่แตกต่างกัน จุดชนวนให้เกิดความกระตือรือร้นในเชิงชาตินิยม ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้มอบอำนาจอธิปไตยเหนือปราสาทให้แก่กัมพูชาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่าความตึงเครียดยังคงดำเนินต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ปราสาทได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี สองพันแปด ซึ่งไทยมองว่านั่นเป็นภัยคุกคาม การปะทะทางทหารที่เกิดขึ้นตามมาตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด เน้นย้ำถึงความไม่แน่นอนของสถานการณ์ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและประชาชนในพื้นที่ต้องอพยพหนีภัย และความพยายามทางการทูตล่าสุดทำให้มีข้อตกลงทวิภาคีในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมุ่งเป้าไปที่การจัดการร่วมกันของพื้นที่ปราสาท ซึ่งสะท้อนถึงความตั้งใจที่จะเดินหน้าสู่การแก้ไขปัญหา แต่ว่าอย่างไรก็ตาม แม้จะมีความก้าวหน้าเหล่านี้ แต่ว่าความซับซ้อนของข้อพิพาทก็ยังคงอยู่ เอาละครับ สกู๊ปของชาวต่างชาติที่พูดถึงความขัดแย้งนะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มาจากเขาพระวิหารนะครับ ก็จะประมาณนี้ และจากสกู๊ปดังกล่าวนะครับ ก็ทำให้มีชาวเขมรนะครับ เข้ามาแชร์มุมมองกันเยอะมาก โดยที่ส่วนใหญ่นะครับ มุมมองของชาวเขมร ก็จะมองว่าเขาพระวิหารเป็นของเขมรไม่ใช่ของไทยก็อย่างเช่นมุมมองแรกนะครับที่กล่าวว่า หากมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ปราสาทพระวิหารเป็นของเขมรมาโดยตลอด และมันก็ยังคงเป็นอย่างนั้นตลอดไป จุดมุ่งหมายของการที่ชาวเขมรสร้างวัดขึ้น ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็เพื่อบอกคนรุ่นใหม่ว่า ใช่เราอยู่ที่นี่ มาที่มุมมองต่อมานะครับ ชาวเขมรคนนี้ก็กล่าวว่า แน่นอนว่าปราสาทพระวิหารเป็นของชาวเขมร เพราะว่ามีอักษรของเขมรติดอยู่ตามผนังเต็มไปหมด ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ก็มีการกล่าวอ้างอิงไปถึงตระกูลของผู้นำเขมรนะครับว่า เขาพระวิหารจะเป็นของกัมพูชาตลอดไป ยกเว้นแต่จระเข้หุ่นจะขายให้ไทย มุมมองต่อมาครับกล่าวว่าความปรารถนาของคนไทยเปรียบเสมือนเด็กที่เข้ามาแย่งชิงทรัพย์สมบัติจากพ่อแม่ คนไทยเป็นพวกอพยพที่เข้ามาอาศัยอยู่บนดินแดนเขมร ตั้งกลุ่มเพื่อยึดครองดินแดนเขมรต่อมาก็สร้างภาษาของตนเองขึ้นมา โดยผสมภาษาลาวกับเขมรเข้าด้วยกัน บรรพบุรุษที่แท้จริงของคนไทยอยู่ที่ไหน แน่นอนว่าคนไทยมาจากจีนตอนใต้ ไม่มีจารึกที่บรรยายถึงการสร้างวัดของคนไทย แต่ว่าทุกอย่างเคยเป็นดินแดนเขมรมาก่อน มุมมองต่อมาครับ ชาวเขมรคนนี้ก็กล่าวว่า ก่อนอื่นเลยเรารู้ดีว่าใครคือเจ้าของที่แท้จริง และนอกจากนี้ยังมีปราสาทโบราณของกัมพูชาอีก สิบเจ็ด แห่ง บนดินแดนที่กัมพูชาสูญเสียไปให้กับไทย และจากเม็ดนี้นะครับ ชาวเขมรคนต่อมาก็กล่าวเสริมว่าไม่ใช่แค่ดินแดนส่วนใหญ่เท่านั้น แต่ว่าดินแดนของประเทศไทยทั้งหมดล้วนเป็นของอาณาจักรเขมร คุณสามารถเห็นทหารรับจ้างชาวไทย เดินทัพไปทำสงคราม เพื่อกษัตริย์เขมรบนกำแพงนครวัดได้ และจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีชาวเขมรคนต่อมามากล่าวแย้งว่า เฮ้ บนกำแพงนครวัด คนพวกนั้นไม่ใช่ทหารรับจ้างชาวไทย แต่พวกเขาคือสยามกุก ไม่ใช่คนไทย พวกเขาเป็นชาวกสีโบราณที่เป็นกลุ่มออสโตรเอเชียติก มอญ เขมร ก่อนที่ชาวไทยจะอพยพเข้ามาในอาณาจักรและขับไล่พวกเขาออกไป มุมมองของชาวเขมรคนต่อมาครับบอกว่า ปราสาทพระวิหารยังคงเป็นของกัมพูชา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สยามก็ต้องหยุดการลุกลานและการปล้นสะดม มรดกของเขมรได้แล้ว มุมมองของชาวเขมรคนต่อมาครับบอกว่า ใช่แล้วเขมรมีดินแดนเขมรขนาดใหญ่ครอบคลุม พื้นที่เวียดนามและไทย พวกคุณควรหยุดการดูหมิ่นกล่าวหาว่าเราก๊อปปี้ทุกอย่างจากคุณได้แล้ว ต่อมาเลยครับกล่าวว่าถ้าหากไทยต้องการพูดถึงประวัติศาสตร์ เขมรก็คงจะไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่บอกให้รู้ว่าในอดีตอาณาจักรเขมรครอบคลุมประเทศไทยในปัจจุบัน และยังบางส่วนของลาวก็เท่านั้น มุมมองต่อมาครับบอกว่าเมื่อพิจารณาจากศาลระหว่างประเทศ ปราสาทเขาพระวิหารเป็นของประเทศกัมพูชา ดังนั้นจึงไม่ควรมีข้อโต้แย้งใดๆระหว่างกัมพูชากับไทยอีก มุมมองต่อมาครับคนนี้กล่าวด้วยความมั่นใจว่าอารยธรรมอาณาจักรเขมรหรือว่ากัมพูชาแผ่ขยายและครอบคลุมดินแดนครึ่งหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดินแดนโบราณของเขมรหรือว่ากัมพูชาครอบคลุมทั้งกัมพูชาลาวไทยและเวียดนาม ต่อมาครับกล่าวถึงไทยว่าไทยอยากได้ปราสาทเขาพระวิหารนี่จริงเหรอโอ้พวกเขาเนี่ยคิดจริงๆหรือว่าเราจะปล่อยมือสิ่งที่เขมรสร้างมาในอดีต ชาวเขมรคนต่อมาครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ดินแดนของเขมรดั้งเดิมอีกต่อไปแต่ว่าซากปรักหักพังขนาดใหญ่จะยังคงเป็นมรดกของผู้สร้างมันตลอดไป และข้อเท็จจริงก็คือปราสาทเขาพระวิหารเป็นของกัมพูชา มุมมองต่อมาครับกล่าวถึงไทยว่ามีแต่คนภาคเหนือของประเทศไทยเท่านั้นที่มาจากภาคใต้ของจีนส่วนคนไทยที่เหลือเป็นคนมาเลเซียและเป็นชาวเขมรในอดีต มุมมองต่อมาครับอักษรไทยก็มาจากอักษรเขมรวัดส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็เป็นศิลปะเขมรนี่เป็นหลักฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าดินแดนเขมรในอดีตเคยใหญ่โตมาก คนต่อมานะครับคนนี้ก็มีการกล่าวอ้างอิงไปถึงคนไทยในจังหวัดสุรินทร์นะครับเขาบอกว่าสุรินทร์ก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชามาก่อนนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนสุรินทร์ถึงเป็นเขมรสุรินทร์ นั่นแหละครับความคิดเห็นของชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ก็จะจับแพะชนแกะนะครับเอาล่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูความคิดเห็นของคนไทยกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับความคิดเห็นนี้ก็กล่าวว่าหลักฐานก็มีอยู่โปรดค้นคว้าดูโลกควรจะรู้ความจริงได้แล้วชาวกัมพูชากำลังพยายามอย่างหนักเพื่ออ้างสิทธิ์ในการเคลมวัฒนธรรมไทย คนไทยคนต่อมาครับบอกว่ากัมพูชารักวัฒนธรรมไทยมากวัยรุ่นกัมพูชาสับสนในตัวเองเพราะว่าละครไทย มุมมองของคนไทยคนต่อมาครับประเทศไทยสูญเสียดินแดนไปจำนวนมากในช่วงล่าอาณานิคมทั้งดินแดนลาวและกัมพูชาแต่ว่านั่นเป็นเพียงอดีตเท่านั้นเพราะว่าเราจะเดินหน้าต่อไป เรามีวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามและมีความเจริญรุ่งเรืองมากมายไม่มีใครสนใจที่จะอ้างสิทธิ์ที่ไร้สาระเหมือนกับเขมรหรอกกัมพูชาไม่ได้มีอะไรให้ภาคภูมิใจมากนัก จึงพยายามที่จะเคลมทุกอย่างของไทยว่าเขมรเป็นต้นฉบับ และจากนั้นก็มีคนไทยนะครับมากล่าวปิดท้ายว่าอาณาจักรขอมล่มสลายไปแล้วแต่ว่าประเทศกัมพูชาเพิ่งก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบสาม สัญชาติของพวกคุณคือกัมพูชา ไม่ใช่ขอม มรดกทางวัฒนธรรมของขอมไม่ได้เป็นของกัมพูชาเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นมรดกของชาวลาว เวียดนาม ไทย และกัมพูชา การอ้างว่าสิ่งใดก็ตามที่ขอมเป็นคนสร้างขึ้น เป็นของกัมพูชาถือว่าเป็นลัทธิชาตินิยมที่โง่เขลาที่สุด เอาละครับ ความคิดเห็นของทั้งคนไทยและชาวเขมรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ แชร์มุมมอง แลกเปลี่ยนก็ได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ